วันนี้พี่กาก้าจะพาไปหาศิลปินกามิกาเซ่แบบไม่ทันตั้งตัว จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลย คนแรกเป็นสาวสวยเสียงเพราะจากกลุ่มศิลปินสุดตืดจากบ้านกามิห่างหายจากวงการไปนาน จะเป็นใครกันนั้นไปดูกันเลยจ้า สวัสดีจ้า น้องป๊อปปี้
สวัสดีค่ะ พี่กาก้า
ตอนนี้ป๊อปปี้อยู่ไหนจ้าอยู่บ้านไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูอยู่บ้านค่ะ
พี่กาอยู่หน้าบ้านแล้ว ออกมาเจอหน่อยเร็ว
ฮะ จริงเหรอ นี่อยู่หน้าบ้านหนูเหรอคะ
หน้าบ้านหนูเลยจ้ะป๊อปปี้ออกมาเจอหน่อยเร็วมีของจะให้
เอ่อตอนนี้เหรอ อ๋อ ได้ค่ะ แป๊บนึงนะ
มาจ้ามาจ้าเร็วๆ
A few moments later.
สวัสดีค่ะ เฮ้ยมาบุกบ้านหนูเลยเหรอ ขอบคุณค่ะ อันนี้คืออะไรอยู่ข้างในเหรอคะ
ไม่บอก
แกะเลยนะ มีกรรไกรลอยมาอยู่ดีมีกรรไกรไม่ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมหนูว่าหนูตัดออกมาก็น่าจะยิ่งเละ อ่ะหนูว่ามันเล็กกว่าเดิมหนูขอโทษนะคะ เฮ้ย พี่กาก้าขอประกาศว่า Poppy ทรี ทู วัน เขินนะเนี่ยเรียกชื่อตัวเอง ได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ต Kamikaze Party อยากฟังเสียงป๊อปปี้ร้องเพลงให้ฟังจังเลย พี่กาก้าคิดถึงมาก อยากเจอไวๆแล้วอ่ะ คิดถึงตอนที่เราอยู่พร้อมๆกันจังเลย คอนเสิร์ตนี้ต้องสุดยอดมากแน่ๆ ต่อให้เลื่อนอีกก็หยุดเราไม่ได้หรอก อันนี้ถูกต้องค่ะ อยากขึ้นไม่ไหวแล้วอุ้ยชีซ่า เฮ้ย เสื้อ อุ้ยน่ารัก วิบวับวิบวับอ่ะ เอาเอามาให้หนูตัวเดียวเหรอคะ
ตัวเดียวจ้า
หนูขออีกได้ไหมอ่ะ หนูจะเอาไปใส่ทุกวันเลย
รู้ไหมถ้าเปิดแฟลชถ่ายรูปเนี่ยฟอนต์มันจะเปลี่ยนสีด้วยนะ ช่วงนี้ทำอะไรอยู่หล่ะป๊อปปี้
Work from home แล้วก็ เอ่อ ก่อนหน้านี้จริงๆ เพิ่งลาออกกลับมาค่ะ ตอนแรกไปเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ที่กาตาร์แอร์เวย์สองวันก่อนปิดประเทศ ไม่งั้นก็คือยังไม่ได้กลับมาที่ไทยนะทุกคนก็คือกลับมาแล้วค่ะ แล้วก็มีไปถ่ายละครบ้าง มีไปถ่ายมิวสิกวิดีโอบ้าง รับเป็น job job ไปค่ะ แล้วก็ที่ที่สานฝันตัวเองเลยคือ ตอนนี้กลับมาสอนเป็นแบบเป็นครูสอนเต้นกับครูสอนร้องเพลงค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นไหมที่จะได้กลับมาขึ้นคอนกับ ทรี ทู วัน อีกครั้งอ่ะ
ไม่ใช่แค่ทุกคนรอคอยค่ะ เพราะว่าตัวป๊อปปี้เองก็คือรอคอยมากๆ เพราะว่าไม่ได้เจอสมาชิกในวงอย่าง ทรี ทู วัน เนี่ยคือพิเศษเลยคือไม่ได้เจอไม่ได้รวมตัวกันนะคะมาเป็นเวลา สี่ ปีกับ ห้า ปีได้ค่ะ ก็คิดถึงตื่นเต้น เจอกันทีก็แบบสวนกันไปสวนกันมา มีไปเล่นเจอกันตามงานบ้าง ไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ยังไม่เคยครบวงเลย อันนี้จะเป็นครั้งแรกค่ะในรอบเกือบสี่ปีครึ่งเกือบห้าปีที่เราจะกลับมารวมตัวกันก็ตื่นเต้นไม่รู้ว่าเขายังจำเนื้อเพลงกันอยู่ได้หรือเปล่านะคะ
ถ้าแฟนๆคิดถึงป๊อปปี้ไปดูได้ทางไหนบ้างจ๊ะ
โซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะ ชื่อ poppy ชัชยา ทั้งหมดเลย ทั้ง Instagram เอ่อ Facebook Poppy ชัชยาเหมือนกัน TikTok อ่าน้องก็เริ่มเล่นแล้วมาเต้นเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่า YouTube Channel ด้วย ก็ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
บ๊ายบายนะจ๊ะซีด ศิลปินคนต่อมา มาเป็นคู่ดูโอสาวสุดหวานแห่งบ้านกามิ เป็นใครกันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตามพี่ก้ามาเลยจ้า
สวัสดีค่ะพี่กาก้า
สวัสดีจ้าน้องมิน
พี่กาก้ามีอะไรเหรอคะ
มินกับแจมอยู่ร้านอาหารไหมจ๊ะ
อ๋ออยู่ค่ะเนี่ยอยู่ด้วยกันพอดีพอดีกำลังมากินข้าวกับแจมค่ะ ฮัลโหลพี่กาก้าแจมค่ะ
เธอนั้นเหมือนจะไม่สบายแต่หน้า
เฮ้ย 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 พี่กาก้า
อุ้ย อะไรพิซซ่าเหรอ
อันนี้อะไรอะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
คืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะมีมีชื่อด้วยอ่ะ
อ๋อมีชื่อฉันเหมือนกันจ้ะ
ฉันไม่อยากแกะเลยอ่ะกล่องอะไรอ่ะ
อืม อืม
มิน Siska ไหนดูบ้าง
พี่กาก้าขอประกาศว่ามิน Siska ได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ต kamikaze party
ไหนไหนขออ่านของเออเขามีเขียนไม่เหมือนกันด้วย
อ๋อจริงเหรอ
ข้างล่างเนี่ยของฉันคือพี่กาก้าชอบแฟชั่นผมสั้นของแจมจริงๆหน้าเด็กตลอดอ้าวงั้นคอนเสิร์ตต้องตัดผมสั้นแล้วนะคะยิ้มน่ารักเหมือนเดิมพวกเราจะได้กลับมาเจอกันสักทีบอกเลยว่าต้องสนุกสุดมากแน่ๆ
นานแค่ไหนแล้วที่พี่กาก้าไม่ได้ฟังเสียงของ Siska มาร้องให้หายคิดถึงด้วยล่ะ จะได้เจอกันแล้วนะคิดถึงมากมายเลย วันคอนเสิร์ตต้องพิเศษมากๆแน่ มาเต็มที่ด้วยกัน ต่อให้เรื่องแค่ไหนก็หยุดความสนุกของพวกเราชาวกามีไม่ได้ เฮ้ยอันนี้มีอะไรเอ่ย อื
เฮ้ยมันคือเสื้อ
ม
น่ารักอ่ะ
ติ๊ง
kamikaze party มันดูเหมือนมีหลายสีนะ
อืม
จะเปิดแฟลชถ่ายรูปเนี่ยสีจะเปลี่ยนด้วยนะ
เออ
อ๋อมาเดี๋ยวฉันถ่ายให้
เนี่ยมันดูมีกิมมิคในลายที่เขาพิมพ์นะพี่มีไหนลองเปิดแฟลชดิ เฮ้ย
หนึ่งสอง อุ้ยดีมากอ่ะ
เป็นไงในกล้องเป็นไง
หู
เฮ้ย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 ทุกคนดู มันเท่มากมันเป็นแบบสีเขาเรียกว่าโฮโลปะโฮโล
ฮัลโหลฮัลโหล
โฮโลโฮโล
นี่ดูหน้ามันด้วย
ทำไมอ่ะ ก็ดีหรอกดูตื่นตาตื่นใจลุ้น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 
ได้ได้
เอ้ย แล้วคือเสื้อนี้ไม่กล้าใส่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเก่า เอ้ยทุกคนต้องไปซื้อนะจะได้ใส่เหมือนกันใส่เหมือนเราอ่ะ
เออของเราไซส์ S อันนี้ไซส์ M เออถ้าโตมากับกามิต้องไปหามันแล้วนะ
เออใช่พิเศษมากเลยอ่ะขอบคุณนะคะพี่กาก้า
ช่วงนี้ทั้งสองคนน่ะทำอะไรกันอยู่บ้างล่ะจ๊ะหึ
ช่วงนี้แจมก็ทำพิธีกรเหมือนเดิมค่ะ
อืม
แล้วก็มีร้านกาแฟที่ต้องดูแลโอสกูคอฟฟี่นะคะ
อืม อืมส่วนนี้นะคะ ตอนนี้มีมีสอนบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็มีสอนแอร์ด้วยนะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเป็นแอร์มาหาเจ้เลยค่ะ
จะได้กลับมาขึ้นคอนเสิร์ตอีกครั้งรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นเนาะแจมนี่ไปแอบซ้อมเต้นมาแล้วนะทุกคน
เนี่ยซ้อมเต้นจนขาพลิกเลยอะค่ะทุกคนดู <laughs> พอรู้สึกว่ามันใกล้เข้ามาเรื่อยๆก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่อะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าเฮ้ยเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่
อยากเจอมาก
ฝากช่องทางการติดตามของทั้งสองคนหน่อยเร็ว
ของแจมนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ Instagram หรือว่า YouTube แจมชลรัตน์ค่ะ J A M C H O L L A T นะคะ
ค่ะของมิ้นก็มี ไอ จี นะคะมินนี่วอกนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะ
พี่กาก้าไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันนะคะ
วันนี้พี่กาก้าขอลาไปก่อนนะ รอบหน้าจะพาไปบุกหาใครติดตามกันให้ดีๆนะ